สวัสดีค่ะ ทางร้านจะทำการ test สินค้าตัวสเปรย์นาโนที่จะจัดส่งให้คุณสุทธิพร นะคะ เมื่อคุณสุทธิพรได้รับตัวกล่องพัสดุแล้วภายในค่ะจะประกอบไปด้วยนะคะ กล่องตัวสเปรย์นาโนทั้งหมด สาม กล่องด้วยกัน ในแต่ละกล่องค่ะจะประกอบไปด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ อย่างแรกค่ะคือตัวสเปรย์นาโน นะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่สองค่ะ คือตัวนี้นะคะ อย่างที่สามค่ะ คือตัวนี้ นะคะ อย่างที่สี่ค่ะ คือตัวนี้ นะคะ ก่อนเริ่มทำการใช้งานนะคะ ทางร้านแนะนำให้ลูกค้าเสียบชาร์จนะคะ ตัวสเปรย์นาโนตัวนี้ก่อนนะคะ กับสายที่เราแถมไปให้ เสียบชาร์จอย่างน้อยคือ หนึ่ง ชั่วโมง ช่องเสียบสายชาร์จนะคะ จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นะคะ เสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ test กันเลย อันนี้ทางร้านทำให้เรียบร้อยแล้ว เติมน้ำให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะสาธิตวิธีการเติมน้ำให้ แต่เรามาเริ่มการ test ก่อนนะคะ เครื่องนี้นะคะ ปิดเปิดนะคะ ใช้เพียงปุ่มปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ และจะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้ให้นะคะ เปิดนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นสีฟ้า กดปิดไฟตรงนี้จะหายไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เครื่องที่หนึ่งค่ะ อ่า นะคะ กดปิดค่ะ นะคะ นี่เครื่องที่หนึ่งนะคะ เครื่องที่สองค่ะ เครื่องที่สามนะคะ เครื่องใช้งานได้ปกติทั้งสามเครื่องนะคะ อ่า นะคะ ทีนี้ค่ะ วิธีการเติมน้ำนะคะ ทางร้านขอสาธิตให้ดูนะคะ เครื่องนะคะ อยู่ในสภาพนี้ให้เราทำการคว่ำลงค่ะ เมื่อคว่ำลงแล้วนะคะ บิดเพียงเล็กน้อยค่ะ เบาๆนะคะ แบบนี้ค่ะ และทำการเติมน้ำได้เลยนะคะ เมื่อต้องการใช้เครื่องค่ะ เพียงแค่วางเครื่องตัวนี้ลงไปนะคะ เข้า บิดให้เข้าปุ่มล็อกนะคะ แล้วคว่ำเครื่องลงค่ะ แล้วกดใช้งานค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งค่ะ